พี่น้อง มาครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม พบกับผมมื้อนี้ ต๊อดสักตักสอดครับพี่น้อง มา เมนูประจำช่องคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง ช่วงไหนนำ นำคักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แนวของมันมักเนาะ ช่วงไหนนำ นำคักขนาดนี้มื้อนี้ เอา บรรยากาศสีค่ำๆ จังหน่อยพี่น้อง 5-6 โมงแลง มา สูตรสดผมคือเก่าล่ะมื้อนี้ สูตรสดผมเอาคำใหญ่ๆ คำแรกแหกหมานเบิ่ง ประเดิมเปิดต่อม เปิดต่อมรับรสกันพี่น้อง เอา คำแรกแหกหมาน แจ่วจนเต็มถ้วย โอ้โห เนื้อสดๆ <coughs> ตอนใหญ่ๆ พี่น้องมาเฮา แซ่บๆ กัน ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้ใดบ่กินดิบ <coughs> สำหรับผมนี่มักคักแหละ ซอยจุ เอาแบบตอนใหญ่ๆ พี่น้องเฮา มา เอาใส่ซ้อนซดเอาโลดพี่น้องเอ้ย มา ซดหนักๆ ไปเลย มา คักขนาด โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องมาเด้อ <coughs> กินนำกันครับ ซอยจุพี่น้องเอ้ย แจ่วข้นๆ แบบสูตรสดผมเฮ็ดมาครับ หลายคนบ่กล้ากิน <coughs> บ่ฮู้จักเฮ็ดแจ่วกินกับปานนั้นบางคน แจ่วนี่ต้องแจ่วขมๆพี่น้องจั่งแซ่บ เนี่ยผมมัก เสือฮ้องไห้อะ อู้ โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย ขนาดลมวีวีเนี่ย โอ้ มาเลยพี่น้องเอ้ย กินนำกัน แซ่บปานหยัง คำใหญ่ๆ คุยเอาแจ่วเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ คุยเอาคำใหญ่ๆ ของแท้ครับ แซ่บ บ่หนำใจ ซ้อนตักเอาเลย เซ็งนำ เบิด เมี่ยนตัวพี่น้อง โอ้สุดยอด ผมบ่มักกินเครื่องในพี่น้องผมเลยบ่เอาเครื่องในมานำ เรื่องของเรื่องนะครับ บ่มักกินเครื่องใน เอา ตัวบักมี่ต้นกับพอดีครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาทำอีกก่อนพี่น้องแบตเบิด ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับผู้ใดที่รับชมคลิป ต๊อดสักนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ